สวัสดีครับทุกคนก็อยู่กับผม KRITSOYA ครับก็ที่ผมลงคลิปอ่าผมได้สิทธิ์จากอนิเมะใช่ป่ะเล่มสิบเก้าผมก็เอามาชี้แจงหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าเอ่อก็เขามีเออก็มีคนนะผมก็เตรียมใจรับอ่าคอมเมนต์ติชมแหละแต่ผมก็พิมพ์ไปซะเยอะเลยนะว่าเออไปพิมพ์ตอบแต่ผมก็อยากเอามาพูดอีกรอบนึงนะครับก็คือช่วงนั้นนะครับอ่ารักพิมพ์เนี่ยกำลังค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรก็เดือดอยู่เหมือนกันเนาะวันนั้นผมก็นั่งกดเว็บใช่ไหมแล้วผมก็กดมาไม่ได้กดเป็นชั่วโมงเลยพอถ้าผมจะไม่ผิดประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้าของของก็หมดนะครับเนื่องจากว่าตอนแรกอะเว็บมันมีปัญหาตอนเข้าคิวเราจ่ายตังค์ไม่ได้ปุ๊บก็จะโดนเด้งออกใช่ไหมแล้วก็เราก็ต้องกดวนๆนะครับแต่จะมีคนที่แบบจังหวะดีๆปุ๊บกดเข้ามาปุ๊บก็ได้เลยเออก็มีบ้างทีนี้ผมไม่ได้ปุ๊บก็ก็จะมีร้านข้างนอกใช่ไหมเขาก็จะได้รับโควต้าไปในแต่ละร้านก็ไม่เท่ากันแต่ละเล่มใช่ไหมล่ะเออผมก็ไปทักไปทุกร้านเลยนะครับว่าเออแบบอ่ายังเหลือยังเหลืออยู่ไหมอะไรอย่างนี้ผมสุดท้ายก็ไม่มีนะครับผมก็หาไม่ได้แล้วก็จนปัญญานะครับแต่ว่าร้านเนี้ยเขาจะให้เป็นเน้นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่ากรอกฟอร์มร้านนี้เขาจะให้กรอกฟอร์มนะครับว่าจะได้ของหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออร้านนี้เขาเน้นกรอกฟอร์มผมก็กรอกฟอร์มไปนะครับ สุดท้ายผมก็อ่าเหมือนจะมีแบ่งเป็นสี่รอบรอบหนึ่งสองสามสี่เอ๊ะจำไม่ได้แต่ผมได้รอบที่เป็นอ่าผู้ซื้อใหม่นะครับก็คือไปพิมพ์อ่ะผมพิมพ์เร็วไง ผมก็กดตึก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 แล้วก็รอแล้วเขาก็โทรมาบอกเอ้ยผมได้ผมก็ได้มาครับตอนนั้นผมก็ก็ไม่ค่อยชอบที่เขาบอกว่าเออนะจะแกะซีลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเป็นนักสะสมเนี่ยผมอยากสะสมในสภาพนี้ไงเห็นไหมเออผมอยากได้ในสภาพนี้นะครับผมก็จำใจหยิบมามันก็ไม่ได้จำใจหรอกก็คือเราก็อยากได้ไงคืออย่างน้อยเรามีเล่มสิบห้าใช่ไหมเดี๋ยวไปหยิบให้ดู อ่าอย่างน้อยเราก็มีเนี่ยเล่มสิบห้าอยู่แล้วไงหนึ่งเล่มอย่างแล้วก็มีเล่มนี้ผมถ้าผมเก็บแล้วผมรู้สึกว่ามันขาดเนี่ย ตอนแรกผมจะขายแล้วถ้าผมไม่ได้ผมจะขายเล่มสิบห้าทิ้งเลยคือผมก็จะไม่เก็บแล้วปกเขาเรียกว่าอะไรนะปกอ่าปกพิเศษก็จะไม่เก็บเลยก็ไปเก็บปกธรรมดาก็จบใช่ไหมแต่ผมได้เออผมได้ผมก็เลยยังเลือกที่จะสู้ต่อนะครับก็พอได้มาปุ๊บผมจำไทม์ไลน์ที่แน่นอนไม่ได้ว่าไออนิเมะอะมันออกมาก่อนหรือว่าผมได้เล่มนี้ก่อนแต่ถ้าจะไม่ผิดผมได้เล่มนี้ก่อนนะผมถึงตัดสินใจไปกดที่อนิเมะต่อเพราะว่าผมอยากได้แบบไม่มีซีลเอ้ยอยากได้แบบซีลพูดอะไรมั่วซั่ว <laughs> ผมอยากได้แบบซีลไงเออแล้วก็รอบแรกที่เขาประกาศผมผมไม่ได้นะครับผมเป็นหนึ่งคนที่เออไม่ได้ผมก็โอเคสรุปเรามีไอ้เจ้าเล่มนี้แล้วก็จะเก็บเล่มนี้ตามนั้นอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วก็สรุปแล้วก็เก็บเล่มนี้แต่ อ่าพอมันมีรอบมันจะมีรอบที่อะไรนะเขาเรียกว่าคนสละสิทธิ์ที่แบบอ่าไม่เอาก็เลยผมก็เลยได้มาที่รอบสองนะครับก็คือรอบที่คนเขาสละสิทธิ์แหละแล้วก็ไม่ใช่เชิงสละสิทธิ์แต่แบบคนที่เขาไม่เห็นว่ามีของอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะได้ก็มีหลายรอบเลยนะผมถ้าจำไม่ผิดอะเล่มสิบเก้ามีสามรอบนะครับรอบหนึ่งรอบหนึ่งแล้วก็มีคนสละมารอบสองแล้วก็รอบสามผมก็ได้มารอบสองมันก็ถือว่าเห็นแก่ตัวไหมมันก็เห็นแก่ตัวนะครับว่าเออเราเก็บอะไรทำไมหลายเล่มแต่ก็คือใจจริงอยากได้แค่เล่มเดียวก็คือเล่มนี้เพราะว่าการที่ผมจะต้องเฉียดเงิน เกือบห้าร้อยก็รวมส่งเนาะเพราะว่ามันสองร้อยเก้าสิบห้ารวมส่งส่วนใหญ่เดินโดนเกือบร้อยเลยก็ประมาณสี่ร้อยตีกลมๆก็โดนไปสี่ร้อยใช่ไหมผมก็เจ็บอะเออจริงๆก็เจ็บเพราะว่าผมก็เป็นคนใช้เงินซื้ออย่างอื่นเยอะนะแต่ว่ามังงะเป็นแค่งานอดิเรกสะสมเล่นๆไงเออเนี่ยอันนี้ก็เป็นกองที่เพิ่งลงคลิปไปคลิปเพิ่งลงไปเมื่อสี่โมงห้าโมงนี่แหละตอนแรกก็จะลงอีกวันแต่ลงไปเลยนะครับเพราะจะได้มาลงคลิปนี้อีกก็วันนี้ก็สามคลิปเน้นๆไป ก็เป็นสรุปก็คือยังมีตัวนี้อยู่แต่อันนี้ตอนนี้ไม่ใช่ของผมแล้วผมขายไปแล้วก็หลังจากเห็นคอมเมนต์ของคุณผมจำชื่อเขาไม่ได้ฮะเขาที่เขามาเม้นต์อ่ะเออผมก็แบบตอนแรกว่าจะไปขายลงกลุ่มจะไปเปิดอ่าเปิดประมูลสามร้อยนะครับยอดจบเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นแต่พอคุณอ่าที่เขามาพิมพ์ว่าอย่างว่าผมอะไรเงี้ยเก็บเออมันเห็นแก่ตัวผมก็เออผมก็คิดได้ว่าเออมันก็จริงแหละผมก็อ่ะมีเพื่อนคนนึงก็ก็ทักมานะครับหลังจากเห็นคลิปผมก็คือเขาเป็นอะไรนะเขาเป็นเขาเป็นเพื่อนผมนั่นแหละตอนมัธยมเออแล้วเขาก็ดูคลิปอะไรเงี้ยเออแล้วเขาเห็นว่ามีสองเล่มผมก็แล้วเขาทักมาผมก็เลยตกลงอาขายให้ไปสี่ร้อยนะครับก็ได้กำไรประมาณสิบบาทเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่าส่งก็อันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะครับว่าจะมารับเองหรืออะไรตอนนี้ก็ไม่ใช่ของผมเรียบร้อยนะครับส่งมอบเรียบร้อยแล้วรอเจ้าตัวมารับนะครับก็ตอนนี้เหลือเล่มเดียวกับแฟ้มอันเดียวนะครับตามนี้เนาะไม่รู้จะพูดอะไรอีกอ่ะเออคือผมเป็นสื่อเนาะมันก็ไม่ควรจะทำอย่างนี้แหละจริงๆอ่ะแต่คือตอนแรกก็ชั่งใจตอนตัดนั่งตัดต่อไปแล้วแหละว่าเอ๊ะเราถ้าเราลงเราจะโดนอ่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าใช่ป่ะผมก็คิดผมแต่ผมคิดว่าเออโดนแน่ๆแต่ว่าเดี๋ยวก็มีคนมาพูดแล้วเดี๋ยวผมก็จะค่อยมาอธิบายให้นะครับคือที่ถ่ายที่ถ่ายคลิปตอนนั้นคือตื่นเต้นจัดเลยได้แบบเออไม่ไม่มีซิลก็ก็พูดอะไรไปแล้วก็ลืมนะว่าต้องพูดอะไรอีกบ้างแต่ตอนนี้ก็คือมีสติไงเออแบบได้มาแล้วนานแล้วเนี่ยน่าจะพักหนึ่งได้นะก็คือตอนนี้ก็เป็นของผมหนึ่งเล่มแล้วก็แฟ้มหนึ่งอัน แล้วก็มีเล่มสิบห้า แล้วก็มีมีอันนี้ด้วยแล้วก็มีนี่เล่มยี่สิบตอนนี้ก็มีสามเล่มอ่าสิบเก้ายี่สิบสิบห้า นะมีแค่สรุปคือผมมีแค่อย่างละเล่มนะครับแล้วผมก็ไม่ได้คิดจะขายด้วยนะสำหรับปกพิเศษนี่นี่ นี่ เห็นกี่ทีก็ <sighs> คุ้มทุนจริงๆนะครับคือเล่มเล่มนี้นี่โชคดีไม่รู้เล่าไปยังได้ตอนที่ตอนนั้นจะเป็นงานหนังสืองานหนังสือนี่คนกวาดกวาดหมดต่อหน้าผมเลยนะครับผมช้าไปเพียงเสี้ยววิเล่มสุดท้ายเขาก็ถือเดินออกไปแล้วผมก็เศร้าไม่ได้ของแล้วก็หยุดอ่าวันนั้นกลับกลับมอนั่งรถไฟแล้วร้านหนังสือเขาโพสต์ว่ามีของมาลงนะครับเป็นเล่มนี้ผมก็แวะเลยแล้วก็หยิบมาเก้าสิบเก้าบาทก็จะเป็นที่มาของเล่มนี้ส่วนเล่มนี้ก็ตามที่เล่าไปนะครับทั้งหมดก็ได้มาซึ่งยากลำบากมากไม่เออใช่เรื่องเนี้ยไอ้เล่มเนี้ยยากลำบากมากก็ทำทุกอย่างทำทุกทางนะครับตั้งแต่กดเว็บทักร้านนะครับแล้วก็ไปเล่นของมาตุกติ๊กได้มาเป็นเล่มนี้นะครับแล้วพอตุกติ๊กมาก็มีอนิเมตบอกว่าจะขายให้สุ่มเอาผมก็ไปลุ้นดวงว่าได้หรือเปล่าได้ก็เอานะครับก็เลยได้มาเป็นเล่มนี้แล้วก็เล่มนี้ง่ายสุดนะครับก็คือเรียกว่ายังไงดีล่ะก็จังหวะดีนะครับไปทักถามร้านแล้วเขาบอกว่ายังมีนะครับผมก็เอามาหนึ่งเล่ม ก็ครบสามเล่ม เล่มนี้จะง่ายสุด เล่มนี้ก็ง่ายรองลงมา ส่วนเล่มสิบเก้านี่เป็นปัญหาสุด แต่เล่มยี่สิบนะครับในเว็บอ่ะ ผมไม่ได้ไปลองกด เพราะว่าเออเราได้มาแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ก็ตามที่นั่นแหละ เขาบอกว่าผมไม่อยากไปแย่งสิทธิ์ไง คืออันนี้มันเป็นเล่มที่ผมต้องการอยู่แล้ว มันมันอยู่ในซีลมันพร้อมทุกอย่าง ผมก็โอเค ตกลงได้ตามนี้ ก็เลยหยิบมา แล้วก็ในเว็บเขารู้สึกว่าประมาณสิบกว่านาทีเลยนะ กว่าจะหมดเว็บก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่ก็ยังมีคนไม่ได้แหละ เพราะว่าต้องเข้าใจว่าความต้องการมันเยอะ แต่เหมือนมีคนกดมาประมาณสิบเล่มเลยมั้ง เออ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ ผมก็ชี้แจงได้ประมาณนี้ เอ่อ เปิดเม้นต์ดูดีกว่า จะได้ชี้แจง เอาเม้นต์เขามาเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ ตัวผมจะได้อธิบายจากคอมเมนต์ชี้แจง อ่า เอาเนี่ย อ่า ก็ขอเอาเป็นทั้งเม้นต์เลยนะ ผมจะอธิบายไปทีละเรื่องเลยว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีเขาตกลงกันแล้วใช่ไหม ร้านว่าจะแกะซีล ก็ถ้ารับไม่ได้เนี่ย อ่า แกะซีล อ่า เกริ่นก่อนแกะซีลเนี่ยเพื่อกันไปขายราขายราคาสูงใช่ไหม เพราะว่าถ้าเป็นสภาพเนี้ยตอนนั้นน่ะราคาแรงมาก แต่ตอนนี้ไม่ได้แรงมากนะ ผมรู้สึกว่า drop ลงมาแล้ว เพราะรักพิมพ์เดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวนี้เขา reprint แล้ว ราคาก็ drop นะครับ อ่า อะไรดีเนี่ย ก็ตามนั้นก็คือเรื่องแกะซีล ผมก็เข้าใจรับได้ ก็ถ้าคุณไม่ชอบก็ไม่ควรไปแย่งสิทธิ์คนที่เขารับสภาพได้นะครับ อ่ะสำหรับถามว่าผมไม่ชอบไหม ผมแค่ไม่ชอบที่มันไม่มีซีล แต่คือไม่ใช่ว่าเรารับไม่ได้ เพราะว่าถ้าตอนนั้นน่ะ มันมีอยู่แล้วใช่ไหมไอเล่มเนี้ย เออ ผมก็จะรับเล่มเนี้ยแหละ ก็ก็ ผมก็จะ เก็บแค่เล่มนี้ เพราะถ้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้วผมก็คงต้องเก็บใช่ไหม เออ แล้วก็เก็บจบ ตอนนี้ก็จะจบไป แล้วก็อ่ามีหลายคนที่เขาไม่ได้ เพราะการที่คุณได้มาแล้ว อ่า แป๊บนึงนะ ผมรวบรวมก่อน อ่า เขาบอกว่าถ้าคุณได้มาแล้ว คุณก็ควรจะสละสิทธิ์เล่มสอง อ่า อันนี้ผมไม่เถียงหรอกนะว่ามัน มันเห็นแก่ตัว เพราะว่ามันก็เห็นแก่ตัวจริงที่เราอยากจะเก็บใช่ไหม เออ เราก็โลภกิเลส เห็น เอ้ย เราเก็บในซีลแล้ว เราก็อยากได้ในซีลทั้งหมด เราก็โลภ เออ เราก็อยากได้ เออ สรุปผมก็ซื้อมาอยู่ดีอะ มันก็คือถ้าถามว่าผิดไหมก็ผิดนะครับ ว่าเก็บมากกว่าหนึ่งเล่ม ทำให้คนที่เขาอยากได้จริงๆไม่ได้ แต่ผมก็ขอออกตัวนะว่าผมก็อยากได้จริงๆนะทุกคน ผมอยากได้มากเลยอะเล่มเนี้ย ผมขอโทษจริงๆ แต่ผมอยากได้จริงๆทุกคน ผมคือตอนนั้นก็อยากได้ไง เพราะมันมีแค่เล่มเดียว ทางเลือกเดียว ผมก็หยิบมา แต่ตอนมันออกมาอีกรอบ แล้วผมได้สิทธิ์ ผมก็จะไม่เอาก็ไม่ได้ มันอยากได้เนาะ ก็ขอโทษในส่วนนี้นะครับ ผมไม่มีอะไรจะเถียงเลย อ่า แล้วมีอะไรอีก อยากให้ช่วยช่วยสร้างจิตสำนึกดีๆในวงการหนังสือการ์ตูนหน่อยครับ คุณทำ YouTube ผมก็ถือว่าคุณเป็นสื่อได้เนาะ ผมไม่รู้มันจะเรียกว่าเป็นการสร้างจิตสำนึกไม่ดีหรือเปล่า มันก็อาจจะไม่ดีเนาะ เพราะว่า เออ เราครอบครองมากกว่าหนึ่ง ตามที่เขาบอกว่ามันจะเป็นสิทธิ์ของคุณ คุณจะเก็บกี่เล่มก็ได้เนาะ แต่ว่ามันก็เป็น เพราะผมทำ YouTube ถึงผู้ติดตามจะแค่สามร้อยคนเนี่ยก็ ก็ ก็มีคนดูใช่ไหม คนก็เห็น เออ ก็เนาะ ผมก็ต้องยอมรับเรื่องนี้นะครับว่า เออ เราผิดจริงอะไรเงี้ย ก็ผมว่ามี คงไม่มีอะไรจะพูดแล้วแหละ แต่ก็ผมขอบคุณคอมเมนต์ประมาณนี้นะครับ ที่แบบ เออ มาเม้นติชมเรา มัน มันทำให้เรารู้ตัวใช่ไหม หลายๆเรื่องเนาะ แต่มันก็นะ ผมก็ ซื้อมาแล้วอยู่ดีอ่ะคือถ้ามันมีอีกผมก็ไม่รู้จะปรับได้หรือเปล่าสมมติเล่มเล่มยี่สิบเอ็ดมีปกพิเศษใช่ไหมแล้วมันหมดแล้วจริงๆอนิเมะก็ไม่เปิดแล้วร้านนั้นเขามีผมก็คงต้องไปใส่ชื่ออยู่ดีอ่ะทุกคนเพื่อเอาที่มันไม่มีซีลถ้าสมมติเขาแกะนะแต่รอบนี้เขาไม่แกะผมถามเขามาแล้วเขาบอกเขาไม่แกะนะก็ถ้าเขาแกะก็ก็ถ้าตอนนั้นมีเหลือร้านเดียวก็ต้องยอมนะครับแล้วก็ถ้ามันมีโอกาสอีก <laughs> ผมว่าผมก็คงมันก็คงทำเหมือนเดิมแหละเนาะแต่อาจมันจะไม่ออกสื่อก็ไม่ได้สิผมก็อยากแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนนะครับว่ามันเออมันมันก็ไม่ใช่ง่ายนะที่เราได้มาถึงเรามีสองเล่มอะไรอย่างเงี้ยนะก็คำพูดคำจาในคลิปนะครับถ้ามันดูไม่ดีผมขออภัยล่วงหน้าณที่นี้ด้วยนะประมาณนี้ครับ ก็ยังฟินอยู่ดีนะทุกคนสามเล่มเรียงกันโอ้โหอันนี้เก้าเก้าไม่เข้าเนื้ออันนี้สี่ร้อยรวมส่งสี่ร้อยรวมส่งแปดร้อยพันหนึ่งสามเล่มถ้าราคาปกตีอ่ามีแฟ้มด้วยต้องมีแฟ้มอีกอันหนึ่งด้วยแฟ้มสองอันสามหนังสือสามเล่มประมาณพันหนึ่งนะตีไปกลมๆประมาณนี้ครับก็ไม่มีอะไรแล้วอ่าลองมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคอมเมนต์แล้วกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เนาะว่าใครคิดเห็นอะไรยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย